ได้เวลาสนุก ฉลาด รอบรู้ไปกับพี่รูลู่แล้วจ้า สวัสดีจ้าน้องๆ พี่รูลู่จะพาน้องๆไปรอบรู้เรื่องใกล้ตัวของทุกคน นั่นก็คือเรื่องของรายได้ยังไงล่ะจ๊ะ น้องๆรู้ใช่ไหมจ๊ะว่าในการดำเนินชีวิตของครอบครัวนั้นจำเป็นจะต้องมีรายได้เพื่อนำมาใช้จ่ายในครอบครัวของตน เราต้องใช้ในการซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคประจำวัน และต้องใช้จ่ายในยามจำเป็น เวลาที่สมาชิกในครอบครัวเจ็บป่วยด้วยนะจ๊ะ ดังนั้นแต่ละครอบครัวจึงต้องมีรายได้มารองรับการใช้จ่ายนะรายได้คือ เงิน สิ่งของ หรือบริการ ที่เราได้จากการลงทุน แรงงาน สติปัญญา และความรู้ ความสามารถในการทำงานนะจ๊ะ รายได้ที่แต่ละครอบครัวได้รับก็จะแตกต่างกัน โดยขึ้นอยู่กับความรู้และความสามารถในการทำงานของคนในครอบครัวจ้า เช่น ถ้าเป็นงานยากที่ต้องอาศัยความรู้ความสามารถสูง ก็จะได้รับค่าตอบแทนสูงด้วย มาเลยน้องๆ ตามพี่รูลู่มาดูว่า รายได้ของครอบครัวนั้นได้มาจากไหนบ้าง รายได้จากการประกอบอาชีพโดยตรง เช่น เงินเดือนของพ่อที่ได้จากการทำงานในโรงงาน เงินกำไรของแม่จากการขายผลไม้ในสวน ส่วนรายได้ในแต่ละวันของน้องๆ จะได้จากเงินที่ผู้ปกครองให้ไปโรงเรียนใช่ไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการประหยัดรายจ่ายของครอบครัว เราจึงควรใช้จ่ายตามที่จำเป็นเท่านั้นนะ พี่รูลู่ขอแนะนำว่าเงินที่น้องๆได้จากคุณพ่อคุณแม่ ให้น้องๆอดออมไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ฝึกนิสัยในการประหยัดอดออมของตัวเองด้วย อย่าลืมทำตามที่พี่รูลู่แนะนำนะน้องๆ ไว้เจอกันใหม่นะ สวัสดีจ้า